ส่วนอาการอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้พาราเท็กซ์ไปต่อเนื่องนะครับ มันก็จะหายแน่นอน แต่อีกตัวหนึ่งที่ไม่หายเลยก็คือยางตายนึ่งแบบว่าตายนึ่งไปเลย ตายนึ่งแบบว่าเปิดหาหน้ายังไงก็ไม่มีท่อน้ำยางไอเนี้ยไม่ได้แล้วนะครับยางตายนึ่งมี2แบบนะครับ แบบแรกก็คือยางตายนึ่งที่รอตายก็คือยางตายนึ่งที่ ยังมีน้ำยางอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ตายนึ่งสนิทนะครับ ก็คือเราแค่เปลี่ยนจุดนะเพื่อหาท่อน้ำยางนะครับ ส่วนอีกตายนึ่งอีกแบบตายนึ่งอีกชนิดหนึ่งนะก็คือตายนึ่งไปเลย ตายนึ่งไปเลยก็คือไม่มีท่อน้ำยางเลย คือรักษายังไงก็ไม่หายแล้วนะครับ ก็คือรุนแรงมากอะแต่ว่ากว่าจะถึงจุดที่ตายนึ่งรุนแรงนะครับ มันก็จะผ่านแบบนี้ครับ ผ่านแบบเปลือกแตกนี่ก็คือเริ่มแล้วนะครับ นี่ก็คือเริ่มตายนึ่งแล้วไม่ใช่เริ่ม คือตายนึ่งระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายัง ไม่บำรุงยังไม่รักษานะครับเขาจะตายนึ่งแบบถาวรเลย ก่อนหน้านี้นะครับ ยางต้นเนี้ยตายนึ่งแบบว่ากรีดยังไงก็ไม่ออกเลยนะครับ เนี่ย วานหาหน้าแบบทศกัณฐ์เลยเห็นไหมครับ คือยังไงก็ไม่ออกนะครับ แต่ว่ามันยังมีจุดหนึ่งที่ต้นนี้สามารถจะรักษาได้นะครับ โดยการใช้พาราเท็กซ์ก็คือพอเราเปิดกรีดมันยังมีท่อน้ำยางซึมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็คือมีท่อน้ำยางอยู่อ่ะ ไม่ถึงกับหาท่อน้ำยางไม่เจอเลยนะครับ พอเราเจอท่อน้ำยางอยู่บ้าง เราก็ใช้พาราเท็กซ์ไป แต่ว่าใช้แบบต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้ว่าใช้ครั้งหนึ่งแล้วมันจะหายนะครับ อย่างน้อยก็1เดือนถึงจะเริ่มฟื้นฟู แล้วก็มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ จนน้ำยางมาไหลมาปกตินะครับนี่เห็นไหม นี่ประมาณ6เช้านะครับ6เช้าเนี่ยอยู่ที่โคนต้นด้วยนะครับ ส่วนอาการอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้พาราเท็กซ์ไปต่อเนื่องนะครับ มันก็จะหายแน่นอน แต่อีกตัวหนึ่งที่ไม่หายเลยก็คือยางตายนึ่งแบบว่าตายนึ่งไปเลย ตายนึ่งแบบว่าเปิดหาหน้ายังไงก็ไม่มีท่อน้ำยางไอเนี้ยไม่ได้แล้วนะครับ